ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาพวกแกจับฉันจิ้มซอสซีอิ๊วรู้ไหมว่าพวกฉันน่ะแสบตามากๆเลยนะนายมีตาด้วยเหรอเนี่ยไม่เห็นตาเลย มีสิแต่ว่าพวกแกไม่รู้ แกกินฉันแบบสุกๆดิบๆแล้วบางทีแกก็กินฉันแบบดิบเลย แกรู้ไหมว่าฟันพวกแกน่ะมันคมมากๆวันนี้แหละที่จะมาล้างแค้นเองพวกแกตาย มันถึงเวลาแล้วสินะซาร่าที่ฉันจะต้องมาแก้แค้นน่ะ สวัสดี นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยตัวพังพรหรือเปล่ากินเลยนี่เลือดสาด <laughs> มันเป็นพลังให้ฉันอย่างชั้นดี มีโปรตีนสูงนี่ไงรถทหารคันนี้แหละที่ฉันเกลียดมากๆเลย มันขนฉันในรถแล้วมันก็เอาฉันไปขาย เรียบร้อยตายแล้วหนึ่งเดี๋ยวอะไรคืออะไรเนี่ย คืออะไรวะว้าวโอ้โหระเบิด พวกแกนี่มันใจร้ายจริง ๆ เลยนะเนี่ย ปล่อยระเบิดไว้ใต้ดินได้ยังไงอะตูมเออตายโอ้โห <laughs> มันปล่อย missile มาเลยนะเนี่ย คือแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โห รถถังลุงตู่ด้านไงกูโดนซับซ้อน โอ้โห แม่งเอ้ย มันปล่อยระเบิดใต้ดินมาเยอะแยะมากมายนี่ กินก่อน กินก่อน กินเอาเลือดก่อน ไอตัวพังพรนี่ฉันขอกินหน่อยละกัน ตอนนี้แหละ นี่รถพังไปซะ ในรถลำนั้นน่ะ มันมีพวกญาติพี่น้องของฉันอยู่ <laughs> มันปล่อยอะไรลงมาวันนี้โดนเต็มๆเลย โอ้โห ระเบิดด้วย ดีนะแม่งไม่โดน เฮ้ย นี่ปล่อยพลังไฟเยอะเรียบร้อยตายซะพวกแก เดี๋ยวขอตั้งตัวก่อน นี่ตอนนี้พี่ปล่อยได้3ลูก โอ้ยเดี๋ยว <laughs> เจ็บมาก มึงปล่อยระเบิดอะไรของมึงวันเนี้ยเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน นี่ปล่อยพลังไฟเยอะตายซะไอ้เวนนี่ เก็บเหรียญด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพลังของฉัน เก็บก่อนนี่โอ้โหโดนอย่างโอ้ยตัวใหญ่มากโอ้ตอนนี้ฉันตัวใหญ่มากโอ้โหตัวใหญ่เราช่วยอะไรได้วะเนี่ย <laughs> ปล่อยพลัง3ลูกเรียบร้อยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับคุณผู้ชมตุ้มโอ้โหเดี๋ยวไปพลังใส่เขาเนี่ยตาย เฮ้ยนี่แน่ตัวใหญ่โอ้โหเดี๋ยวตัวเล็กแล้วโอ้ยลงก่อนลงก่อนโอ้ my god ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตรงนี้มีฟอสซิลไดโนเสาร์อยู่ด้วยที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะว่าไม่ใช่มนุษย์ <laughs> เป็นเพราะว่าภูเขาไฟระเบิดไม่ใช่มนุษย์อย่าโทษมนุษย์ว้าวตูมเรียบร้อยรถถังระเบิดไปซะนี่เรียบร้อยทหารยืนอยู่แบบโง่ๆตายอ่ะไม่ตาย <laughs> โชคช่วยเฉยเลยตึกเฮือไอ้กล่องนี่คือมันเก็บได้ไหมวะเนี่ยของเก็บก่อนเก็บก่อนนะโอ้โหเต็มหน้ากูเลยระเบิดไม่เป็นไรซื้อฟาร์มโง่ไปนี่ไงโอ้โหเดี๋ยวรถจะระเบิดแล้วตูมเรียบร้อยนี่น่ะเฮือตัวเฮือตอนนี้จะตายแล้วเนี่ยโอ้ยคนวิ่งหนีอยู่นี่กินคนแม่งเลย <laughs> นี่วิ่งหนีก็ไม่พ้นจะปล่อยระเบิดสับจะโอ้โห อะไรวะเนี่ยปล่อยระเบิดผิดทิศไปปล่อยใต้ดินอีกมึงเอ้ยโง่จริงๆเลยเรานี่ตอนนั้นไงโอ้โหโง่เลยขนาดนะโง่ซ้ำโง่ซ้อนนี่เรียบร้อยดักทาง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 ออกมาสิออกมาสิออกมาออกมาออกมาจะขยุ่มให้ดูขยุ่มให้ดูขยุ่ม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 โอ้โหมันเหมือนมันรู้เหมือนมันรู้ว่าพี่ดักอยู่ข้างทางมันไม่มาเลยอะเนี่ยแป๊บหนึ่งตั้งตัวก่อนตั้งตัวก่อนขอว่ายอยู่ใต้ดินก่อนนะมาจังหวะนี้ล่ะซุ่มซุ่มกระโดดซุ่มกระโดดเรียบร้อยตายโอ้โห เป็นการสุ่มที่คุ้มค่ามาก มากระโดดอีกรอบหนึ่งปล่อยพลังไฟใส่มันเรียบร้อย <laughs> พวกโง่เอ้ยมากระโดดไปอีกนี่แดกรถเลยเป็นยังไงใช้การโฉบเอานี่คือดีมากๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยพวกแกจะต้องตายให้หมดเวลาที่แกจับฉันไปจิ้มซอสเนี่ยมันแสบตาขนาดไหนพวกแกรู้บ้างไหมฮะนี่ตายเอาเดี๋ยวมันปล่อยอะไรมาเนี่ย ปล่อยพลัง fire เรียบร้อยตายซะ <laughs> ตูมตอนนี้นะคะพี่สามารถปล่อยพลังได้3ลูกจะรอให้แบบว่าเครื่องบินมันมาเยอะๆก่อนโอ้คนเยอะแยะเลยนี่เรียบร้อยมาแล้ว3ลูกตูมเรียบร้อยโอ้โหอันนี้คุ้มค่าคุ้มค่ามากๆคุ้มค่าคุ้มราคาที่ฉันลงทุนไปอะนะตูมเรียบร้อยเอาตรงนี้อีกนี่ตายเดี๋ยวขอมุดไปใต้ดินก่อนตั้งหลักก่อนนะคะทุกคนเรามีภารกิจจะต้องฆ่าคนอีกใช่ไหมเนี่ยรีบกันจังว่ามึงรีบฆ่ากูจังวันนี้โอ้โหอีกขาดอีก4คนตายซะเรียบร้อยตายซะนี่ภารกิจจะเสร็จแล้วอุ้ยอีก2คนอีก2คนนี่แม่งเฮ้ยรำคาญเครื่องบินมึงปล่อยพลังจังวะมึงปล่อยแบบว่าระเบิดมึงเยอะจังเลยมึงรวยจังงบประมาณมึงเยอะกันจังเนี่ยเรียบร้อยเอ้าทำไมภารกิจไม่สำเร็จอ๋อเราต้องฆ่าทหารอีกคนหนึ่งฆ่าทหารอีกคนหนึ่งอ๋อคนพวกนี้คือผู้คนบริสุทธิ์นี่ตูมเรียบร้อยชนะ และแล้วฉันก็เดินทางมาที่ป่าดิบป่าแห่งนี้มันมีพวกผู้คนมากมายที่ชอบจับหนอนจับแมลงอะไรต่างๆมากินสดๆดิบๆพวกแกจะต้องตายให้หมดเนี่ย <laughs> นี่ไงรถถังอะไรหรอรถถังง่อยๆนี่โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะไม่ง่อยละ <laughs> คือตีหลายรอบมากมันก็ไม่ระเบิดมันก็ไม่พังเดี๋ยวไอ้ระเบิดขุดดินนี่มันมาอีกแล้วเดี๋ยวขอหนีก่อนแล้วกันนี่ไงทหารนี่เรียบร้อยแดกให้หมดนี่ไงไอ้พวกทหารนี่ตัวดีเลยแหละมันชอบกินแบบสุกๆดิบๆนี่แน่แกจับญาติพวกฉันไปกินแบบทรมานหดหู่พวกแกใจร้ายมากๆเลย รถถังนี่ปล่อยโอ้โหปล่อยระเบิดใส่คนเลยย่างคนแบบไม่ไหม้ย่างคนแบบสดๆนี่ไงแดกให้หมดทหารนี่แดกคนบริสุทธิ์ไปด้วยนี่ไงพวกแกจะได้รู้สึกว่าเวลาที่โดนจับกินนะมันเป็นยังไงนี่โอ้โหมึงยิงระเบิดดั้นใส่หน้ามึงเลยนะรถโรงพยาบาลหรอนี่จะไปรักษาใครจ๊ะจะไปรักษาทหารใช่ไหมฉันไม่ปล่อยไปหรอกมันบินมาโอ้โหแลกกันเลยแล้วเนี่ยแลกกันเลยระเบิด3โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพลังอะไรวะอ๋อ มันได้เราได้พลังมาเราสามารถปล่อยเอ้ยนกกระยางกลางกล้วยนกกระยางกลางกล้วยขอกินหน่อยฟุบเอาทำไมตัวเราอ๋อตัวเราหายตัวได้นี่เราหายตัวได้ไม่มีใครรู้ใช่ไหมโอ้โหโคตรดีไม่มีใครรู้ว่าเราลอยขึ้นมาเฮ้ยเรามีพลังเพิ่มนี่อะไรวะเนี่ยโอ้โหบินไวขึ้นโอ้ my god เราจะบินสูงๆบินสูงๆฉันมาแล้วยูฮูนี่ตูมเรียบร้อยตาย ปล่อยพลัง fire โอ้ปล่อยไม่โดน <laughs> ปล่อยไม่โดนแต่ใครวะเนี่ยรถถังนี่เรียบร้อยพลังหมดแล้วมามึงมาสิมาสิกูจะปล่อยพลัง3ลูกโอ้โหเห็นไหมปล่อยว่าวอีกแล้วว่าอะไรวะเนี่ยปล่อยไม่โดนนะเสียดายพลังไหมเนี่ยได้พลังมาอีกแล้วพลังอะไรวะเนี่ยไหนลองดูหน่อยซินี่พลังอะไรอ่ะ ตูมอ้าวโถเอ้ยปล่อยไม่โดนใครรอบนี้ไม่พลาด <laughs> <laughs> รอบนี้ก็พลาดอีกอะไรอ่ะเสียดายพลังไหมเนี่ย เนี่ยไปไหนจ๊ะ จะไปไหน จะไปไหนจ๊ะโอ้โหภารกิจสำเร็จยังฆ่าไม่หมดเลยเอาละตอนนี้ฉันได้เดินทางมาที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> คือไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนกันอะโอเคหุ้ยตรงนี้มันมีน้ำบาดาลด้วยโอ้โหน่าจะเป็นพื้นที่รวมสมบูรณ์นะคะแต่ว่ามันจะต้องตายลงเพราะว่าพวกมนุษย์นี่แหละมันชอบทำให้ระบบนิเวศเสื่อมเสียหรือมีแบบว่าฟอสซิลไดโนเสาร์อยู่ข้างใต้ด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาพูดง่ายๆว่ามันสวยจริงๆนะตรงเนี้ยโอ้ระเบิดเจาะมาอีกแล้วนี่รถถังละจ๊ะ ปล่อย missile อัดหน้าโอ้โหไม่โดนคนเจอคนแล้วเดี๋ยวใจเย็นฟึบนี่นะโอ้โหเดี๋ยวมีพลังเราได้พลังใหม่นี่เราสามารถกระโดดขึ้นไปบนฟ้าได้โอ้โห ทะลุอวกาศไปเลยลูกพ่อตูมเรียบร้อยชนเครื่องบิน2ลำพอดีรถถังโอ้โหโดนระเบิดอัดหน้าไปแล้วรถถังลุงตู่ตูมเรียบร้อยตายซะลุงตู่ <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ย เราได้พลังสีเขียวมาแล้วนี่พลังใบไม่ใช่ <laughs> นี่ตัวใหญ่มากตัวใหญ่แบบสุดๆนี่ไงระเบิดโอ้โหโอ้โหเครื่องบินมาแบบยับยับเครื่องบินมาแบบไม่หยุดไม่หยุดไม่หย่อนนี่ปล่อยพลังไฟใส่มันไม่โดนโอ้โหพวกมึงนี่ตายยากจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้ตัวระเบิดโอ้ตัวระเบิดเดี๋ยวรถโรงพยาบาลแล้วตูมเรียบร้อยจะไปรักษาใครจ้าพวกแกจะไม่มีการรักษาทั้งนั้นเพราะเวลาพวกแกจับฉันมากินอ่ะพวกแกก็ไม่รักษาฉันเหมือนกันนี่เก็บระเบิดก่อนเอ้ยไม่ใช่ดิเก็บพลังอ๋อมันจะระเบิดตู้หมดเลยเดี๋ยวก่อนนะรอให้มันมาเยอะๆรอให้มันมาเยอะๆก่อนมาเก็บทีเดียวตูมเรียบร้อยโอ้โหโหดเกินไปแล้วไหมโอ้โหเครื่องบินลำนั้นมันจะพังแล้วมาเดี๋ยวฉันจะช่วย จะย้ำ ซ้ำเติมเรียบร้อยตายซะนี่งานซ้ำเติมยกให้ฉันเลยนี่อะไรเนี่ยพลังลูกไฟนี่ปล่อยพลังได้3ลูกตายซะ ตูมอาโหไม่โดนใครเลยเนี่ยนี่เนี่ยตูมอัดหน้าอัดหน้าโอ้โห ตอนนี้เลือดเหลือเหลืองแล้วโอ้โหกูเดินระเบิดใต้ดินอีก แม่เจ้าโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โหกูจะมาหาตัวอะไรกินเพื่อเพิ่มเลือดสักหน่อยใจละโอ้โห โดนอีกแล้วพวกมึงนี่ขยันปล่อยจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหรวยกันนึกหรือไงงบประมาณมึงเยอะกันจริงๆเลยนะเนี่ยตูมเรียบร้อยระเบิด3ลำโอ้โหระเบิดแบบยับยับเย้าจะตายห่าแล้ว <laughs> โอ้ยทำไมด่านนี้มันยากจังวะเนี่ยตอนนี้พี่จะตายแล้วนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนหาอะไรกินก่อนนะคะโอ้โห เฮ้ยจะตายแล้วว่าทำไงดีภารกิจจะสำเร็จแล้วด้วยโอ้ my god เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวกินคนแล้วมันเพิ่มเลือดไหมนะโอ้เพิ่มเพิ่มเพิ่มไม่เพิ่มเว้ยอ้าวชิบหายแล้วจะเพิ่มเลือดยังไงวะเนี่ยมาแล้วปล่อยพลังตามลูกรีบหลบโอ้โห ตายไหมเนี่ยรอดปะเนี่ยรอดปะไม่รอดโอ้โหเดี๋ยวก่อนใกล้ตายแล้วปึ๊บโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเพิ่งยิงปืนมาเดี๋ยวโอ้โหจะตายแล้วเนี่ยแต่ใจเย็นก่อนพี่น้องชาวไทยเราค่อยๆคุยค่อยๆจากันนะโอ้โหแม่งเวลากูจะตายนี่คือพูดดีขึ้นมาทันที <laughs> โอ้โหอยู่เป็นนะเราตายไหมเนี่ย จะตายแล้วเพิ่งแป๊บหนึ่งพวกพี่อย่าเพิ่งปล่อยพลังมานะอย่าเพิ่งปล่อยระเบิดมาฉันจะตายแล้วตอนเนี้ยโอ้โหจะตายแล้วกูปึ๊บนี่นะรถเติก รถมันถึกจังวะเนี่ยโอ้โหมันทำด้วยอะไรวะ ตูมอ่ะเดี๋ยว กินคนก่อนโอ้โหอย่าเพิ่งปล่อยระเบิดมาโอ้โหพี่จะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วพี่จะตายแล้วพี่ใจเย็นก่อนนะ โอ้โหกินก่อนเลยนี่ กินคนโอ้ยเดี๋ยวระเบิดระเบิดระเบิดอยู่ข้างหน้าระเบิดอยู่ข้างหน้าโอ้ยอย่าเพิ่งตายภารกิจจะเสร็จแล้วภารกิจจะสำเร็จแล้วแป๊บหนึ่งพี่ใจเย็นนะดักกินคนก่อนนี่ดักกินคนก่อนฟึบฟึบอ๋อไอ้รถพยาบาลนั่นคือถ้าเราตีให้มันตายเราจะได้เลือดปะน่ะใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคน ตูมเรียบร้อยเออใช่ป่าวะไม่รู้ ค่อยๆดักค่อยๆดักนะจ๊ะทุกคนไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนโอ้โหกูไปกินระเบิดแล้วกูจะตายไหมเนี่ย ฟึบกินคนก่อนโอ้โหมึงยิงปืนมาทำไม นี่แน่เรียบร้อยอาชาอาจจะโอ้โหมึงปล่อยระเบิด missile มา เอ้าตัวอะไรอ่ะ เอ้าตัวอะไรมันบินตามมาวะน่ะเฮ้ยเรามีเพื่อนด้วยเหรอ อ๋อญาติพี่น้องเรามาช่วยโอ้โหเราตาย